สำหรับเรื่องคลิปนี้นะครับ เมื่อวานผมได้คุยกับสารวัตรสืบสวนสภ.อรัญญประเทศนะครับ ว่าคลิปเนี้ยมันเกิดขึ้นมาอย่างไร เขาบอกว่าเขากดอัดอัตโนมัติ จะใช้ทบทวนความจำนะฮะมันก็จะอัดอัตโนมัติทุกสายที่โทรเข้านะครับ เอาแล้วไปถึงสื่อมวลชนได้ยังไงเขาบอกเขาไม่ทราบ แต่ข้อมูลตัวนี้เขาได้ส่งให้กับคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริง เพื่ออะไรเพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจว่าเขาได้ทำงานนะมีพยานหลักฐานว่าเขาได้เริ่มรู้ว่าลูกน้องนะครับไปตามดูกล้องนะไอ้ตรงเนี้ยคลิปตรงนี้คือเขาใช้ชี้แจงครับกับคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงโดยเขาอธิบายเข้าใจไหมฮะเขาอธิบายว่าเมื่อวันที่นี้เวลานี้ผมคุยกับลูกน้องคนนี้นะมีรายละเอียดดังนี้เข้าใจไหมฮะแต่มันดันไปหลุดมันดันดันดันไปหลุดไปสู่สื่อมวลชนนะซึ่งสื่อมวลชนก็มีสิทธิ์ที่จะสงสัยก็เรียนให้ทราบว่าคลิปเนี่ยที่สงสัยว่าเอ๊ะสร้างขึ้นมาใหม่หรือไม่สร้างขึ้นมาเพื่ออะไรนะครับก็เรียนให้ทราบว่าเป็นการไม่ได้สร้างขึ้นมาใหม่เป็นการบันทึกอัตโนมัตินะครับในเครื่องของสารวัตรสืบและอธิบายนี้เพื่อชี้แจงคณะกรรมการแต่ไม่ทราบว่าหลุดไปถึงสื่อมวลชนอย่างไรนะครับไม่ได้มีการแต่งแต้มนะครับเรียนเพื่อทราบครับ